งั้น ที่บอกว่าคานตามกันออกมาจากคุก เรื่องจริงอะดิ
อืม เคยโดนจับอยู่ครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจ้า
อ้าวหยุดเลยทุกคน นี่เจ้าที่ตำรวจนะ
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนเลย ที่พี่เคยเป็นตำรวจเหรอ
เออดิ ผมขอแสดงตัวเข้าจับกุม
ชิบหายแล้วพ่อมา
ไม่ใช่แล้ว ห้า
ฟังต่อไหม
จัดไป
อ่ะ
ไปแต่ตัวทิ้งของกลางไว้
เจ๊
ท่านรองสารวัตรครับไปต่ออีกวงหนึ่ง
รับแซ่บ
อันนี้เดาได้เลย เจอของจริงอะดิ
เออขี้แทบพลาด
เฮ้ย
อ๋อปล่อยปล่อยผมปล่อยผมกูบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเล่นการพนัน
น้องมาจากสพอไหนเนี่ย
สพอเมืองพี่
พี่ก็อยู่สพอเมืองเหมือนกันทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลย
เอาไปได้ ต่อล็อกต่ออ้าวปล่อยผม
เฮ้ย จริงๆคุณรู้จักพตทอยู่คนหนึ่งนี่หว่า
พันตำรวจโทเหรอ
พ่อข้าตะกะแตนทอด
เกมส์
อ้ายคนหล่อลวง วันนี้ในโรงภาพยนตร์